สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Among Us นะคะ เอ่อ โหมดนี้เราเล่นเป็นโหมด Hide and Seek นะ เพราะว่าเราได้เลือกไปแล้ว เอ๊ะ ฉันรับบทเป็น crewmate อ้าว โอ้โห เป็นโหมดธรรมดา เป็นคลาสสิก สงสัยตอนกดเข้ามาน่าจะดูผิด โอ้โห จริงๆเราก็กดเลือกเป็น Hide and Seek แล้วนะ โอ้ แล้วด่านนี้เราไม่เคยเจอด้วยดิ เนี่ยเพิ่งโหลดมาเล่นนะเนี่ย เพราะว่าเราเล่น Hide and Seek อย่างเดียวเลยไง ก่อนหน้านี้ แล้วด่านนี้ยังไม่เคยเจอ แล้วก็ไม่ได้ดูอัปเดตอะไรด้วย เราดูอัปเดตแค่ตอนที่ว่าบอกว่ามี Hide and Seek อะ แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย อู้แล้วแต่ละห้องมี Jungle Collect อะไร Space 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 Zone อย่างไม่รู้อะ Cafeteria มันห้องแต่ละห้องมันอยู่ไหนเนี่ย ไอ้ cafeteria นี้พอรู้อยู่ว่ามันเป็นโรงอาหาร อันนี้ห้องประชุม อ๋อ ที่ประชุมเป็นรูปเปลือกหอยด้วย ไหนดูซิ อ๋อ นี่ไง สามารถกดเรียกประชุมได้หนึ่งครั้ง ว่ามันเป็นด่านอะไรเนี่ย มันมีเห็ด มีลาเต็มไปหมดเลย อุ๊ย อะไรอะ อ๋อ สีเขียวเข้ม อ๋อ นี่ทักเราอยู่นี่ อ๋อ ไม่ใช่ทัก เป็นที่ดูชีพจรดูชีวิตของสีน้ำเงินกับสีแดงเขาไปด้วยกันนะ อยู่ข้างล่างเมื่อกี้เราเห็นแวบๆ อืม โห แล้วรู้สึกว่าปุ่มมันเดินยากจริงนะ แบบมันเคลื่อนไหวยากแปลกๆอะ อันนี้ kitchen ห้องครัว อืม ไม่มี โอ้ แล้วมันมี มันอยู่ไหนอะ ไอ้ ไอ้ jungle ไอ้อะไรอะ ไอ้โซนอะไรนั่นน่ะ อันนี้อะไร อ้าว โอ้ กำลังจะเอ็กซ์ไซส์เลย เกิดอะไรขึ้น มีคนตาย เออ ใช่ สีเดมสีฟ้าอ่อน อืม ในห้องคอม ห้องคอมมูนเหรอ แต่ไม่เจอใครเลย เออ แล้วเราไม่ขอพิมพ์นะ เราขออ่านเฉยๆ สงสัย A เอาไอ้นี่ ไอ้นี่อะไร A เอ เอ้า อะไรของมันเนี่ย โอ้โหเขาโหวตกันแล้วอะโหวต skip แน่เลย เราก็จะกด skip นะ เพราะว่า ไอ้สีชมพูอ่อนบอกว่าไม่เจอใคร โย่ โอ้เขาเขากดกันแล้ว เรากด skip ไปก่อนนะ เพราะว่ายังไม่มีข้อมูลอะไรเลย สีขาว สีน้ำเงินสงสัยสีขาว ทำไมสีขาวอะ ฉันและเอ่อฉันและสีน้ำเงินอยู่ด้วยกัน เออใช่ใช่สองคนนี้มันไปด้วยกันเพราะว่าเราเห็นอยู่ เราเห็นอยู่เราเห็นอยู่ ตอนที่เรียนนั้น ไม่ใช่ฉัน ฉันสาบาน อ่าอ่า ก็ไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าสองคนนี้เขาติดกันตลอดเลย สีเทาโดนโหวตนะ สีดำกับเราอะเอ้ย สีดำกับ เออสีดำมันก็เรานี่หว่า โอ้ลงลงลง เรากับไอ้สีชมพูอ่อนนะกด skip อืม อือฮึ เขาบอกว่าเขาไปด้วยกันใช่ไหมงั้นเราไปกับเขาดีกว่า เราระแวงแล้วล่ะ ไม่กล้าไปกับใครแล้วนอกจากสองคนนี้ เอ้ยเราไปกับสองคนนี้ดีกว่า นี่ไงเอ สีเหลืองอ่อน อ๋อ มันก็คือไอ้เห็ดสีเขียวๆนี่เองที่ทำให้มัน มันบางตา เอ้า สีเหลืองอ่อนกับสีน้ำเงินหาย อ๋อ นั่นไงสีเหลืองอ่อน อ๋อ ก็คือตามตามสีเหลืองอ่อนไป อะไร อ๋อ อ๋อ นี่เหรอไอ้ jungle อันนั้นนะ ใช่ไหม เออ ใช่จริงๆด้วย สีเหลืองอ่อน สีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็เรานะ อยู่ด้วยกันสี่คน อ่า สีชมพู ไปแล้ว ชมพูอ่อน ตอนนี้มีสามสีนะที่น่าสงสัยคือม่วง เขียวเข้ม แล้วก็สีขาว ดูซิเขาจะคุยอะไรกันมั่ง โน่ สีเหลือง อะไร อะไรสีเหลืองอ่อนเป็นไร ก็ข้อความเดิมๆ ดูดิเขาพิมพ์มาใหม่ละ เอ่อ เขียว ไม่ก็เขียวหรือม่วง ฉันคิดว่าเขียว สีขาว โน่ โน่ทำไม อ๋อ เขาโนกับ เอ ใช่ไหม เอาไง เอาเลือกก็เลือกลองดูก่อนแล้วกัน <laughs> เขาว่ามาอย่างนั้นน่ะ เอาโนแล้วก็โนด้วยดีกว่า เอา เอา โอ้โห กำลังจะพิมพ์ใหม่ ลืมกดตัว เอ็น ทุกคนเลือกสีเขียวนะ อ้าว ไม่ใช่นี่ โอ้ ขอโทษเพื่อน สีเขียวเข้มไม่ใช่ เอาล่ะ ตอนนี้ที่น่าสงสัยมีสีขาวกับสีม่วงนะ จะกดใช่ไหม จะมีคนกดปะเนี่ย มันจะมีคนกดอะไรอ่ะนั่นไง สีน้ำเงินกด ไม่มีใครตายนะ รอบนี้ เอามาโหวตกันเลย กดโหวตเลย ว่าเป็นใคร A ฮะ A เหรอ ไม่ ไม่ เราไม่คิดว่าเป็น A นะ ไม่ A มันพิมพ์อะไรของมัน ไม่ใช่ A A เหรอ เอาน้ำเงิน เดี๋ยว เดี๋ยว เราฉันไม่คิดว่าเป็น A ไม่ใช่ A ก็ไปด้วยกันอยู่นี้ E A อะไร E A อะไร E A เหรอ <laughs> อ๋อ เอ้ย เอาจริงดิ สงสัย สงสัยสีเหลืองอ่อนกันหมดเลย เอาและสีเหลืองอ่อนก็ไม่ได้แก้ต่างให้ตัวเองด้วยนะ อืม เราไม่เลือกดีไหมเนี่ย อะไร สัก อะไรอ่ะ อู้ เออ สีขาวสงสัยสีม่วง เรา เราก็เอาตามสีขาวดีกว่า A เป็น imposter เอาก็เราก็อยู่ด้วยกันอยู่นี้ตอนแรกนะ จำไม่ได้เหรอ จะเป็นได้ยังไง คือสงสัยว่า A นะฆ่าสีชมพูอ่อนเหรอ เองแบบไอ้สีน้ำเงินมันก็ตามสีเหลืองไปอยู่นี่ไม่ใช่เหรอตอนแรกอะ ถ้ามันเป็นมันก็ต้องฆ่าสีน้ำเงินไปสิ มันจะไปฆ่าสีชมพูทำไม จะให้สงสัยทำไมใช่ไหมล่ะ ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันตอนแรกไม่ใช่ A เชื่อเราดิ ไม่ใช่ A หรอก เรากับสีขาวเลือกสีม่วงนะ แต่ว่า โอ้โห เราไปเลือกอะไรสีเหลืองเนี่ย เห็นไหมบอกเลยว่าว่าไม่ใช่ imposter ก็ไม่เชื่อกันพวกแก ม่วงไปนู่นละ ฉันคิดว่าสีม่วงแก ม่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยกันสี่คนดี มา เดี๋ยวฉันกดเองรอบนี้อ่ะ ไม่ต้องห่วง ไม่มีใครตาย เห็นไหม ไม่ใช่ A โอ้ อยู่ด้วยกัน โทริโหวต อะไรโทริ โทริใคร อ๋อ สีขาวคือโทริ ยังไง อ๋อ ให้ ให้สีขาวโหวตเหรอ โอ้ สีขาว ก็ต้องโหวตสีม่วงดิ เพราะว่าเรากับสีขาวโหวตสีม่วงตั้งแต่ตอนแรกแล้ว สีม่วง อ่ะ มันนึกได้อะไรตอนนี้ก็บอกตั้งแต่แรกเลยว่าไม่ใช่สีเหลืองอ่อน อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรกยังจะสงสัยกันอยู่ โอ้ยเขาลงท่อว่าสันเพิ่งเพิ่งเห็นว่าเขาลงท่อมันจะเชื่อ อยู่ด้วยกันสี่คนตั้งแต่แรกยังจะสงสัยอยู่ โอ้ สู สีม่วงมันไม่แก้ต่างให้ตัวเองนะนี่นะ นั่นไง อืม เรียบร้อยชนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้ช่องเรา สรุปวันนี้เราลาขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ